โอ้โห คุณผู้ชม ขับดีจริงๆ KE25 คันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Classic Boy นะครับ วันนี้ Classic Boy นะครับนำเจ้า KE25 สีส้ม มันเป็นส้มแบบส้มสวยๆนะฮะ ส้มแบบไม่ส้มมากนะฮะ ส้มอมเหลืองอ่ะ <laughs> นะครับ แล้วก็นะครับเป็น KE25 นะครับที่ต้องบอกว่าขับดีมาก เมื่อสักครู่นี้ตอนขับมาจอดช่วงล่างก็ดี ภายในก็ดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะในหนังสือนะครับของ Japan Racing ต่างๆเนี่ยนะครับจัดอันดับมีคนสนใจมากที่สุดมากกว่าทุกๆ KE รองลงมาก็เป็น KE 10 แล้วก็เป็น KE 15 17 ต่างๆนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยที่ KE 25 นั้นนะครับมีราคาแพงที่สุดเพราะว่าของแต่งต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ รูปทรงของบอดี้รถต่างๆ มันมีเสน่ห์มากนั่นเองมาดูด้านหน้านะฮะเหตุผลที่แพงเพราะว่าเจ้า K25 นั้นมันมีชุดแต่งที่เรียกว่า Levin ชุดแต่งที่เรียกว่า Levin นั้นนะฮะมันจะเป็นกระจังหน้าแบบทรงนี้ อันนี้เนี่ยคือชุด Levin นะครับมีโครเมียมที่อยู่ตรงคิ้วด้านหน้านะครับผม บวกกับมีโลโก้ลายซากุระนะฮะที่สวยงามลงตัว แต่คันนี้เป็นสไตล์แบบ Mix and Match ละกัน ซึ่งเอา K25 เดิมๆนะครับเป็น 2 ประตูเนี่ยนะครับมา match นะครับกับชุด Levin กระจังหน้าตัวนี้เป็นของ Levin แต่ว่าตัวคิ้ววิ่งรอบกับไฟเลี้ยวซ้ายและขวาเป็นของ KE25 คือรุ่นปกติ เราเอามา match กัน เพราะว่าจริงๆแล้วรุ่น K25 ตัวนี้นะครับจะไม่มี มันจะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับที่เอาไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงข้างแก้มแทน ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะหล่อกว่าเดิม และมันก็จะแพงกว่าเดิม แต่ผมชอบแนวแบบนี้ คันสีส้มแบบนี้เขาเรียกว่า Mix and Match ก็คือเอา K25 เดิมๆ เพราะผมไม่ชอบไฟเลี้ยวที่มันอยู่ตรงข้างแก้มนะครับ เราก็เลยเอามา mix กันเขาเรียกว่าเอามา ฟิวชั่นกันนะครับ ก็เลยเอากระจังหน้าของ Levin นะครับมาใส่กับ ไฟเลี้ยวของเดิมนะครับ บวกกับเราได้ลิ้นหน้านะครับจากพี่พลเลโทเหมือนเดิม เอามาใส่ให้หล่อขึ้น แล้วในการปรับระดับของโช้คเนี่ยเราให้ข้างหน้ามันเตี้ยๆกดๆนะครับ ให้มันรับกับข้างหลังนะฮะ ด้านหน้าได้ลิ้นนะฮะตัวใหม่ที่เป็นลายเส้นใหม่ของพี่พลเลโทมาใส่ บวกกับนะครับตัวกันชนที่เป็นโครเมียมนะฮะเอามาใส่เพื่อความหล่อความเด่น ตัวนะครับผมแคปซูลไฟนะฮะที่เป็นของ 25 ตรงรุ่นนะฮะอันนี้เป็นชุดของแท้นะครับจากญี่ปุ่นนะฮะเราก็เอามาใส่เพื่อความหล่อนะครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะเราได้เครื่องยนต์นะฮะที่เป็นเรียกว่า 5K มาใส่นะครับตัว 5K ก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยวิ่งแรงแต่ว่ายังเป็นระบบคาบูหรือว่าคาบิวอยู่นะครับ ตัวกระจกนะครับก็เป็นกระจก ในรูปทรงในยุคนั้นก็คือเป็นกระจกเขาเรียกว่าเหมือนเขาอะนะฮะขึ้นมานะครับตัวกระจกนะครับตัวช่องรับลมนะฮะ มาถึงล้อนะครับล้อและ ซุ้มล้อนะครับก็ได้จากพลเลโทนะครับตัวล้อก็เป็นล้อที่ตรงรุ่นของ 25 ในยุคนั้น ยุคนั้นก็จะมีเป็นทรงแบบนี้นะครับที่เป็นทรงดาวกระจายนะครับแล้วก็จะมีทรงรังผึ้งแล้วก็จะมีอีกทรงหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบแฉกๆนะครับหลายๆทรงแต่ทรงนี้เนี่ยมันเข้ากับ 25 ตัวนี้มากๆขอบ 12 รูล้อ 110 นะฮะก็จะเข้ากับ 25 ได้นะครับ โลโก้ด้านข้าง Corolla นะครับ Corolla นะครับ KE 25 แล้วก็มีคำว่า Deluxe นะฮะที่ติดอยู่อันนี้ก็สมบูรณ์นะครับแล้วก็ยังมีครบถ้วนอยู่นะครับบวกกับนะฮะคิ้ววิ่งรอบคัน ก็ยังมีอยู่ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้เราก็เอาไปขัดขึ้นเงาใหม่ให้มันเงาให้มันสวยงามนะครับตัวกระจกก็เป็นยางของ 25 แท้บวกกับนะฮะไอตัวนี้เนี่ยเราหาที่เป็นสแตนเลสเนี่ยไม่ได้เราก็เลยใช้ของเทียบนะครับที่เป็นของเทียบจากญี่ปุ่นเนี่ยที่มันเป็นชุดยางที่มันมีผสมตัวโครเมียมเนี่ยเข้าไปด้วยให้เกิดความเงาของคิ้วรอบรถนะครับตัวนี้เราก็หามาใส่นะครับ บวกกับนะครับตัวยางรีดน้ำนะครับถ้า KE25 เนี่ยยางรีดน้ำมันจะเป็นสแตนเลสนะครับคล้ายๆกับตัว TA นะครับของ Celica แต่นี่เป็น Corolla นะ ยางรีดน้ำของ 25 จะเป็นรุ่นเดียวจะไม่เหมือนกับ ke10 ke10 มันจะไม่เป็นสแตนเลสวิ่งรีดน้ำแบบนี้แต่ถ้า 25 จะเป็นรุ่นเดียวเลยที่มีวิ่งรีดน้ำตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับมาด้านหลังบ้างด้านหลังก็เรายังมียางหูช้างเดิมๆของมันอยู่เพราะว่าถ้าเป็นตัวรถต้องบอกว่าประวัติคันที่ได้รถคันนี้มาเก่ามากโทรมมากและก็พังทั้งคันไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเครื่องยนต์สั่นเครื่องยนต์ได้มาเนี่ยสั่นหมดเลยยางไม่ว่าจะเป็นขอบประตูหรือว่ายางหูช้างหลังเนี่ยพังหมดแล้วมันกรอบซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของรถในยุคนี้มันก็จะกรอบจะแตกหมดแล้วแหละเราก็ไปหามาจาก eBay เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะเพราะว่ามันมีทุกอย่างจริงๆแต่บางอันเนี่ยผมสั่งไปอย่างเนี้ย25เนี่ยสั่งยางจาก eBay ไปแต่เป็นที่อยู่ประเทศไทยส่งมาเพราะฉะนั้นคือคนไทยทั้งนั้นแหละนะฮะที่ทำเรื่องยางที่เก่งที่สุดในโลกอะผมว่านะและยิ่ง KE เนี่ยโหไทยนี่นิยมเลยอันดับหนึ่งเลยเก่งมากจริงยิ่งยางกระดูกงูข้างในรถเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของตรงรุ่นมันนะแต่ว่าเราใช้ของเทียบซึ่งมันกันลมแล้วก็กันเสียงได้ดีมากรถเงียบมากอะพูดตรงๆนะครับ อ่ะฝาถังแบบนี้จุดเด่นที่กันลมต้องเป็นแบบนี้ 25 นะครับผมมาถึงช่วงท้ายขอร่มหน่อยได้ว่าร้อนมากเลยว่ะฝ้าแดกหน้าหมดแล้วเนี่ยไม่ไหวร้อนร้อนอันนี้กางให้รถนะไม่ได้กางให้คนอันนี้ก็คือเนี่ยเป็น สิ่งที่หายากอีกอย่างหนึ่งก็คือป้าย Toyota ด้านหลังรถนะฮะตรงกระโปรงหลังบวกกับคำว่า Levin ซึ่งคันนี้ยังหาคำว่า Levin ไม่เจอนะมันจะมีอีกคำหนึ่งเป็นว่า Levin เนี่ยเฉยๆเนี่ยมาแปะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเจอรถใครก็ไปขโมยไปพี่ทีนะครับอ่ะถ้าสมบูรณ์นะคุณผู้ชมก็ไปหามาเผื่อใครมี KE 25 นะครับ Levin ตรงเนี้ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ย mark ตรงนี้ Levin พอมาถึงไฟท้ายอันนี้ที่หายากโคตรๆเลยก็คือชุดคิ้ววิ่งนี้ โอ้โห กว่าจะตามมาเจอเนี่ยคิ้วรอบเนี่ยนะฮะยากมาก ซึ่งมันเป็นตัวของ KE25 แท้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Levin เพราะว่า Levin จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองเข้าใจผิดว่า KE20 กับ KE25 เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยเราคือ KE25 แท้เรามาใส่แบบนี้ แต่ซึ่ง Levin จะเป็นอีกทรงหนึ่งและ Levin จะแพงมากนะครับ แต่อันนี้ผมทำเขาเรียกว่า mix and match นะฮะ เป็นฟิวชั่นกัน ก็คือเอาของ 25 แท้มาใส่เหมือนเดิม ซึ่งหายากมาก บวกกับนะครับกันชนท้ายชุบโครเมียมใหม่ทั้งอัน และไฟตัวนี้หายากมากเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาถึงยุคนี้แล้วน้ำจะเข้ากระจกจะกรอบและแตก แต่ตอนนี้เราก็ไปได้ของใหม่มา ซึ่งพวกนี้มีงานในไทยหาง่ายนะยังหาง่ายอยู่นะครับคุณผู้ชมหาง่ายมาก Levin เนี่ยหายากนะฮะเสาหลังอากาศเวลาเราเปิดฟังเพลงเนี่ยเสาก็จะขึ้นมานะพี่เขาชิลมากเลยนะเขานั่งเล่นมือถือ <laughs> ไอคนทำงานก็ทำไป แต่ยังดีเขายังกางร่มให้เรานะฮะ <laughs> โอเค เสาเนี่ยมันจะขึ้นมานะฮะท่อก็เป็นท่อเดี่ยวนะท่อเดี่ยวท่อแบบเดี่ยวนะครับ ซึ่งคันนี้ก็เขาทำเคลือบด้านล่างนะฮะกันสนิมเรียบร้อยหมดนะครับเอามาถึงภายในกันบ้างภายในคันนี้เราลงทุนมากๆในการจัดสรรนะฮะเราใช้หนัง Alcantara ทั้งคัน ซึ่งพอพูดถึงหนัง Alcantara เนี่ยต้องบอกว่าแพงกว่าทุกๆหนังที่เอามาทำรถกัน เพราะว่ามันจะเป็นหนังกลับนั่นเอง หนังกลับเนี่ยก็คือดูแลโคตรยากเลยนะฮะ แล้วก็มันเก็บฝุ่นอ่ะ มันไม่ work อ่ะ ต้องบอกตรงๆแต่ว่าอันนี้เราก็พยายามทำให้มันแตกต่าง คล้ายๆกับพวก Lamborghini พวก Porsche อะไรเงี้ยที่เขาใช้ Alcantara ในการทำรถกัน Alcantara จุดข้อดีก็คือแทบไม่มีเลย นอกจากมันไม่ร้อน มันเย็นนั่งแล้วมันเย็นสบายนะครับ เพราะว่าในการทำนะฮะเราวิ่งลายเดิมหมดทั้งคันเห็นไหมฮะวิ่งลายเดิมหมดและ Alcantara หมดเลย บวกกับนะครับเราใช้เขาเรียกว่าตอกรูตาไก่นะครับเอามาใส่ในเบาะ Alcantara รุ่นนี้ เราตอกตรงรุ่นหมดนะครับเป็นเบาะทรงเดิมของ KE25 พวงมาลัยเราใช้ของมินินะครับผมเอามา custom นิดๆนะฮะเขาเรียกว่าเป็น Motorista นะครับของมินินั่นเองนะครับที่รถมินินิยมใช้กันนะครับคอนโซลแดชบอร์ดสมบูรณ์แบบนะครับเป็นแบบ 2 หัวนะครับและคอนโซลเก๊ะยังสมบูรณ์อยู่แอร์นะครับบวกกับคอนโซลกลางนะครับรับทรงรูปทรงเดียวกันหมดเลย มาถึงวิทยุเราเป็นวิทยุแบบ ตรงรุ่นในยุคนั้น แต่อาจจะไม่ได้ตรงรุ่นกับ K25 เพราะว่ามันไม่มีตรงรุ่นหรอกวิทยุอะนะก็แล้วแต่ว่า ความชอบของบุคคลแล้วกัน แต่รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ classic แล้วมันใช้เทป เอามาแบบเปิดอารมณ์แบบสบายๆฟังไปเทปยานไปฟังเพลงไม่รู้เรื่องโคตรได้อารมณ์เลยก็เลยเอามาใส่กับรถรุ่นนี้นะฮะก็เป็น KE25 นะครับผมอ่ะอันนี้ Alcantara ทั้งหมด ด้านหลังนี่ต้องบอกว่าด้านหลังต้องดูครับคุณผู้ชม ด้านหลังนี่มันยังอยู่เลยก็คือนี่ฮะหายากที่สุดก็คือที่เท้าแขนของ KE25 ซึ่งมันจะต้องมีที่เท้าแขน ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะไม่มีเลยนะ เพราะว่า KE อื่นๆเนี่ยมันจะไม่มีที่เท้าแขนให้ มันจะเรียบไปเลย หรือว่าจะมีเล็กๆนิดๆ แต่นี่คือมันจะเป็นลึกใหญ่แล้วเอาไว้วางแก้วน้ำได้นี่คือ classic มาก เอาไว้วางแก้วน้ำได้ด้วยมาเครื่องยนต์ต้องขอร่มเลยเพราะร้อนมาก กางร่มให้พี่เนี่ยแหละ เพราะพี่ฝ้ากินไปแล้ว เครื่องยนต์และความสมบูรณ์แบบของ KE25 คันนี้เรานะฮะทำเป็นลายสีแดงนะครับผมที่เรียกว่าเทปล่านะฮะมาพ่นนะฮะแล้วก็ไปชุบแบบสีแดงๆสวยๆนะฮะทั้งฝาวาล์วนะครับและก็ตัวด้านในของห้องเครื่องนะฮะแอร์ติดตั้งใหม่นะครับผมนะครับแล้วก็ตัวของหม้อน้ำเนี่ยก็เป็นหม้อน้ำที่อยู่ในรุ่นของมันนะครับผมแต่ว่าแผงรังผึ้งแอร์เนี่ยก็ขยายใหญ่ขึ้นทำให้แอร์เย็นมากเป็นระบบนะครับผมเขาเรียกว่าตัวกรองแบบเปลือยนะฮะทั้ง2จุดนะครับแล้วก็การวางสายไฟนะฮะการวางหม้อพักน้ำย้อนเนี่ยนะฮะก็สวยงามแล้วก็จะดูโล่งๆสวยๆสบายๆนะครับนี่ K25 ตัวบังลมต่างๆนะครับก็ยังมียางนะฮะที่ทีมงาน Classic Boy เนี่ยเขาตามเก็บนะฮะแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นตัวบังลมนะฮะแล้วก็เพจจะอยู่ตรงนี้25นะ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับแล้วก็มีกันความร้อนนะฮะตรงฝาเครื่อง นี่คือ KE25 โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมองว่าคนที่เล่น KE25 อยู่เนี่ยมันคุ้มค่านะแล้วมันก็น่าเก็บมากๆคือถ้าถามจากใจจริงๆเนี่ย รุ่นที่แบบ ผมภูมิใจแล้วก็ เก็บไว้แล้วมีความสุขเวลาขับที่สุดเนี่ย ก็25นะ จริงๆแล้ว10เนี่ยมันก็ classic เพราะมันมาก่อนไงมันมาเป็นรุ่นแรกเลย แต่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทั่วโลกตามหา25มากสุดนะครับ ผมเองผมก็รู้สึกภูมิใจที่มีคันนี้อยู่เพราะว่ามันขับมันจริงๆแล้วเวลาขับไปไหนเนี่ยก็มีแต่คนชูนิ้วให้ตลอดเวลาไม่ใช่นิ้วกลางนะเป็นนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งเหรอ
โชว์นิ้วโป้งให้ตลอด <laughs> ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับจะมีแนวทางนะครับหรือว่าเป็นไอเดียหรือว่าเป็นจุดกำเนิดของแนวความคิดบางเรื่องที่อยากจะเอาไปแต่งกับรถคลาสสิกตามแบบฉบับที่คุณรัก เพราะว่ารถคลาสสิกเนี่ยมันต้องดูแลมันหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันจบเลยจริงๆมันเหมือนกับเราขับรถมือหนึ่งเลยจริงๆ ต้องบอกว่าคันนี้อยู่กับผมมาได้เกือบปีละ ต้องบอกว่าทำไปซ่อมไป <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเลยไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยนะครับคันนี้ก็คือทำแล้วก็จบแล้วก็ขับเล่นตลอดเวลาเพราะขับแล้วมันสนุกมันแล้วมันก็เท่มันมีความสุขเวลาขับนะครับแล้วก็ภายในสวยๆแอร์เย็นๆเพลงเพราะๆเนี่ยมันก็ทำให้ feel อารมณ์ในกลับไปยุคนั้นเนี่ยมันได้ความรู้สึกที่ดีนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะฮะที่กำลังแต่งรถคลาสสิกอยู่ใครมี25ก็เอาเนี้ยเป็นตัวอย่างได้ใครต้องการของแต่งใครต้องการแนวทางส่งมาใน inbox ของเราไอรายการเนี่ยมันถ่ายนานไม่ได้ถ้ามันถ่ายนานได้นะผมแชร์ให้เห็นแล้วว่าแต่ละจุดเขาไขน็อตยังไงทำไปแล้วแต่มันทำไม่ได้เพราะว่ามันนานเกินไปเดี๋ยวมันน่าเบื่อเอาว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเจาะลึกก็ส่งเข้ามาทักทายกันนะจะได้ไม่ใช่ดูเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้เตือนกันด้วยว่าคลิปใหม่ EP ใหม่มันกำลังมาแล้วนะฮะก็คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดก่อนใครขอบคุณมากๆนะครับที่รักรายการ Classic Boy บ๊ายบาย
แล้วขนาดนี้ขายไหม
ขายครับผม <laughs> ขายเลยคันนี้นะฮะใคร อยากซื้อก็ติดต่อมาได้ด้วยทุกคันเนี่ยขายนะ ใครอยากซื้อก็ติดต่อเราแบ่งกันใช้ แล้วรับรองเลยว่าเหมือนได้รถมือหนึ่งถ้าซื้อจาก Classic Boy บ๊ายบายครับ